สนับสนุนโดย ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่ง ดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
นี่คุณผู้ชมครับ
อ่า
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่เลยกับร้านผาล่าตะวันร้อนนั่นเองนะฮะมาเชียงใหม่ทั้งทีครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องพามากินกับข้าวร้านนี้ได้ชมบรรยากาศสวยงามวิวเมืองด้วย
อ่า
วิวดีมากครับ
นี่เมืองเชียงใหม่เลยท่ามกลางธรรมชาตินะฮะธรรมชาติขนาดไหนเสียงจักจั่นดังมากคุณผู้ชม นี่คือแสดงให้เห็น
เข้าใหม่สุดใช่ว่าเราใกล้ชิด
ถูกต้องแสดงให้เห็นเลยว่า นี่คือใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆด้วย
ธรรมชาติครับ
ต้องถามป๊อกก่อนว่าวันนี้เป็นไงบ้างไปเที่ยววัดผาลาดมา
ครับ
วันนี้ก็
เคยมาเที่ยวมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ขึ้นมา
อืม
อืม
เชียงใหม่ แล้วก็วันนี้ได้ไปที่วัดผาลาด
อืม อ่า
รู้สึกว่าบรรยากาศร่มเย็นมาก รู้สึกว่าแบบจากร้อนๆได้เข้าวัดแล้วรู้สึกจิตใจสงบขึ้นมา
ใช่
เออ
เยอะเลยครับ แล้วก็น้ำตกสวยมากวันนี้
นะ
ใช่
เออ
เย็นชุ่มฉ่ำสบายมากครับผม
อ่า
ใช่ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ไม่เคยมาพอเห็นภาพนี้อยากจะมาเที่ยวตามแน่นอนเนาะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือพอเราหลังจากที่ท่องเที่ยวไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วจิตใจสงบร่มเย็นแล้ว
อ่า
ใช่ครับ
ก็ต้องอิ่มท้องกันด้วยคุณผู้ชมนะและอย่างที่พาพามานี่มีหลากหลายเมนูนี่ยังไม่หมดด้วยนะ
ใช่ ครับ
น่ากินมาก
ยังไม่หมดเดี๋ยวมีอีกหลายเมนู
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก ใช่ครับ
ยังมีอีก
เตรียมมาเสิร์ฟให้เลยไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนี่โอ้ยนี่ปลาหมึก
อ่า
บอกเลยปลาหมึกเป็นแบบเป็นตัวตัวเลยเป็นไข่เต็มไปหมดเลยนะ
น่าจะเป็นปลาหมึกตัวตัวตัวผู้ด้วยนะครับ
ยังไงฮะยังไงฮะ
ทำไมฮะ
มีหนวดครับ
อ่า
มีหนวดโอ้ย
เป็นไงอ่ะ
ได้
ตรงล็อก
เอาสู้หน่อยเร็วสู้หน่อย
ขอคิดก่อนนะขอขอเวลาคิดแป๊บนึง
มีหลายอย่างมีหลายอย่างนอกจากมีปลาหมึกตัวผู้แล้วคุณผู้ชมฮะก็ยังมีบอกว่านี่ข้าวผัดด้วย
ครับครับ อ่า
อันนี้เป็นข้าวผัดสับปะรดนะฮะแล้วก็มี
ใช่ครับ
น่าทานมาก
ออเดิร์ฟที่เป็นของเหนือเมนูเหนือเหนือ
ครับ
ใช่
แบบนี้เลยนะ แต่ว่ายังมีอีกสองอย่างอันนี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะเป็นอะไร เพราะว่าทางร้านจัดมาให้แบบพิเศษเลย
ครับ
ใช่ครับ
งั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเราค่อยๆชิมกันไปเลยดีกว่า ว่า
ลองดู
รสชาติเป็นไงกันบ้างฮะอ่ะลองชิมกันเลยลองชิมเลยลองชิมเลย
อืม
คือคือต้องบอกเลยว่า อาหารร้านนี้เองเนี่ย ขึ้นชื่อของเชียงใหม่
ใครมาก็ต้องมาที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
เชียงใหม่
ต้องมาชิมกัน อุ้ยยังมีหลายอย่าง อันนี้เลยฮะ
ครับ
มาอีกมาเพิ่มอีกครับ
อู้ขอบคุณครับ นี่
ชูชี
ชีกุ้งแม่น้ำ
นี่คือ โอ้
กุ้งตัวเบลเริ่ม
นี่ครับ องค์ตัวใหญ่มากครับ
โอ้ เอาจริงนะ
ยังไงล่ะครับ
เห็นกับข้าวอย่างนี้ไม่ไม่อยากเน้นข้าวแล้ว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวต้องชิมต้องชิมนี่ก็
ใช่ ใช่ใช่ต้องชิมครับอันนี้ผม
ข้าวผัดนี่ก็อร่อยเหมือนกัน
อยากลองมากเลยข้าวผัด
เอาเลยครับ
ข้าวผัด
ชิมเลยฮะ นี่ครับ
สับปะรด
ปลาหมึกไข่เน้นๆอย่างนี้เลย ต้องชิมดูซิว่าจะกรุบกรับขนาดไหน
ลองดูครับผมจัดไปแล้ว
กรอบ ไม่
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยรสชาติแซ่บ
หนึบหนึบ
ใช่แซ่บมาก
เข้มข้น เข้มข้นมาก
ผมมาทางนิ่มๆดีกว่า
อันนี้
นี่อะไร
แหนมกับน้ำพริกหนุ่ม
เนี่ย อืม
อ่า
อืม แสดงว่ายังประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
ถ้ายังหนุ่มๆอยู่ <laughs>
แวะสักนิดแวะสักนิดครับ
ครับผม นิดนึงนิดนึง
ถ้ามาถ้ามากกว่านี้จะเริ่มไม่หนุ่มแล้ว
ใช่ อันนี้อยากลองว่ามันคือข้าวผัดอะไรสับปะรดหรืออะไร
ใช่ครับข้าวผัดสับปะรดครับ เป็นไงฮะ
อืม
หอมนะนะ
อร่อยครับเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมเคยกิน
อ๋อนี่ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเมนูนี้เลย
ใช่ครั้งแรกเลยครับ
คือจริงๆเมนูนี้คือเป็นข้าวที่เขาเอามาผัดกับสับปะรดโรยด้วยหมูหยองแล้วก็จะมีมีตัวกุนเชียง
แล้วก็ ลูกเกด ลูกเกดอะไร
นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นแบบอ่าลูกเกดด้วยมี
ถั่ว
ลูกเกด
ลูกเกดด้วยมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยแล้วก็ผัดกับขมิ้น
อร่อยมากครับ
มันก็จะได้ความหอมความหวานของสับปะรดด้วย
ปลาหมึกดีมาก
ใช่ปลาหมึกดี
ดีครับ
อืมมาก
ว้าวเมนูปลา
อื ม อันนี้ปลา
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะนี่พี่เจ้าของร้านมาเองเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับ เจ้าของร้านมาเองครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่ขอบคุณอาหารอร่อยๆแบบนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้เพราะงั้นเดี๋ยวต้องลองชิมบอกคุณผู้ชมเลยอันนี้ปลากระพงฮะปลากระพงแล้วก็มีน้ำราดแบบว่ารสเด็ดด้วยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ได้ได้ลองชิมกันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวป๊อกลองชิมเลย
อืม
มันมีความหวานนะมันมีความฉ่ำๆอยู่นะแล้วยิ่งทอดมาสดๆร้อนๆแบบนี้นะ
อืม ใช่ครับ อืมกรอบอร่อยมาก
เฮ้ยอร่อย ถึงจะอยู่เชียงใหม่เนี่ยแต่ปลาก็เดินทางมาสดๆเลยนะ
ใช่ ยังยังสดอยู่นะครับ
ใช่
สดสดใหม่
ช่วงนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างฮะ
ครับ
ๆละครที่เพิ่งถ่ายไปมีสองเรื่อง ก็เรื่องแรกรับบทเป็นพิธีกรนักข่าว
อ๋อ
อืม
และก็เรื่องที่สองจะเป็นพระเอกเองครับเป็นพระเอกเอง
โอ้โอ้เป็นพระเอกเองด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ชื่อเรื่องชื่อเรื่องอะไร
อันนี้ ขอยังไม่บอกครับยังไม่บอกอยากให้ติดตาม
อืม โอ้โห
นะครับก็คือแบบสองเรื่อง
อ่า
ครับ
สองเรื่องสองสไตล์เป็นครั้งแรก
อ่า
ก็ รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงการแสดงของผมเป็นการแสดงละครครั้งแรกเลยเหมือนกัน
เออ งั้นอยากถามเลยว่าความรู้สึกในการร้องเพลงกับการเล่นละครแตกต่างกันเยอะไหมชอบอันไหนมากกว่ากัน
แตกต่างนะครับเอาจริงๆงานถนัดของผมก็คือการร้องเพลงมากกว่า
อืมอืมอืม
ละครคือตอนแรกก็เกรงกดดันเหมือนกันว่าเราแบบเป็นเด็กใต้ไงเราพูดพูดทองแดงออก
เออ
อ่
ทองแดงมันจะแบบ
จะเป็นอะไรหรือ
า
อ่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้จะแสดงได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็แสดงและทำมาก็ถือว่าโอเคครับก็เป็นเป็นอีกมิติใหม่ที่แบบได้ลองสิ่งใหม่ๆก็คือแบบควบคู่กับการร้องเพลงไปด้วย
เปล่ากังวล อืม อืม ได้อยู่ อ่า เออโอ้โหเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันแน่นอนแล้วผลงานเพลงล่ะ
ครับผม ครับ ผลงานเพลงครับตอนนี้ก็มีเพลงที่ทำ
ครับ
cover กับน้องต้นข้าวอาสยาม
อืม
ก็มีเพลงเอามา cover เป็นเพลงคู่กัน
ครับ
นะครับก็อยากให้ติดตามได้ทางช่อง YouTube อาสยามมิวสิกแล้วก็ช่อง YouTube Seed Channel นะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตนะครับ
อืม
ก็ใครที่ติดตามวงซีดอยู่ก็สามารถไปเจอกันได้นะครับตามงานคอนเสิร์ตแล้วก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราวงซีดอาสยามนะครับก็อยากฝากให้รอติดตามนะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรแนวไหนยังไงนะครับ
อืม ครับผมช่องทางติดต่อล่ะหรือว่าช่องทางติดตาม
ก็มีแฟนเพจ วงซีดอาสยามแล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับป๊อกวงซีดอาสยามแล้วก็ TikTok นะครับป๊อกวงซีดอาสยาม ไอ จี อะไรก็ป๊อกวงซีดอาสยามนะครับพิมพ์มาก็จะขึ้น มาทุกช่องทางโซเชียลเลยนะครับ
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นนี่ด้านล่างนี้เราขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับแล้ววันนี้ต้องบอกเลยขอขอบคุณป๊อกมากเลยนะที่มาเที่ยวกับเราสอง
อืม ครับ ครับ
ครับ
ใช่
คนในการ
ผม
ครับ
ที่พามาแอลเหนือครั้งแรกกัน
อ่
แอลนะครับ
ด้วยขอบคุณ
าขอบคุณ
ครับ
มากๆเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณมากนะครับ
และที่สำคัญครับก็ต้องขอขอบคุณบรรยากาศดีๆแบบนี้กับร้านอาหารสถานที่สวยๆรวมไปถึงอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่มาเชียงใหม่แล้วไม่มาร้านนี้บอกได้เลยว่าคุณพลาดมากๆนะครับกับร้านผาลาดตะวันรอนนั่นเองนะครับสามารถโทรมาสำรองที่นั่งกันก่อนได้นะครับที่
ครับ ใช่ครับ
ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง หก นะครับ ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ห้า สาม ครับ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ครับแล้วก็ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หก นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้ง่ายๆเลยผาลาด สองศูนย์หนึ่งหก
อ่าร้านดังๆแบบนี้ฮะ
นั่นเองนะครับ ใช่แล้ว
พิมพ์ใน Google Map ขึ้นแน่นอนมาทางเส้นหลังมอชอครับ
ขึ้นเลย ถูกต้องเดินทางไม่ยากด้วยนะครับและที่สำคัญต้องขอขอบคุณกับผู้ใหญ่ใจดีของเรากันด้วยนะครับกับ Toyota Hilux Revo จี
อ่า ใช่ครับ ใช่แล้ว
อาร์ Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition ครับ
ขอขอบคุณครับโกโก้ออนไมล์ครับจากธรรมชาติสู่ชีวาคุณ
และสำหรับวันนี้ครับเราสามคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนั่งอีกวันหนึ่งฟิลนั่งตรงนี้นั่งนั่งนั่งสมาธิตรงนี้เอาแล้วมือถือมา
จริงไหม
ทำท่านั่งสมาธิตรงนี้
ร้อนนะ
ไม่ร้อนหรอกหันหันมาสิหันมานี่
ร้อนนะ
หันหน้าฝั่งนี้หันหน้าฝั่งนี้
แล้วทำไมไม่ไปทำในสวนสลังสลาอะไรก็มาทำตรงกลางแดดอ่ะ
เออใส่สีมันสวยกว่า
โอเค